ที่จริง bone infection นี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ย infection ใน orthopedics เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องของ bone and joint infection สำหรับเรื่องของ spinal infection พี่จะไม่พูดแล้วนะ เพราะ spinal infection เนี่ยมันจะอยู่ใน part ของที่ spine ที่อาจารย์เขาจะเลคเชอร์ให้ฟังอยู่แล้วเนาะ principle ง่ายๆ เวลาเจอ bone and joint infection หรือว่าเจอ disease ใน orthopedics เนี่ย น้องอย่าลืม principle หลักการแรกสุดเลยคือการซักประวัติตรวจร่างกาย การซักประวัติตรวจร่างกายจะแยกโรคต่างๆได้กว่าครึ่งละ การ confirm โดยการส่ง investigation ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น X-ray CT MRI ต่างๆ เนี่ย เพื่อ confirm diagnosis ของน้องเท่านั้นเองนะ เพื่อ confirm นะ ไม่ใช่ว่าจะเอามาใช้ในการวินิจฉัยมากนะ คือสิ่งสำคัญที่สุดคือซักประวัติตรวจร่างกายให้ได้ชัดเจน แล้วก็ให้เราสงสัยอะไร แล้วก็ใช้ investigation เป็นตัว confirm ในการ diagnosis เพราะว่าอย่างเมื่อวานท่านอาจารย์โบราณสอนเกี่ยวกับเรื่องของ bone tumor ใช่ไหมมี osteolytic lesion อะไรต่างๆเต็มหมด ซึ่งวันนี้ infection ก็จะมี osteolytic อะไรเยอะแยะไปหมดเหมือนกัน แต่ว่ามันต่างกันที่ประวัติ ต่างกันที่ตรวจร่างกาย ประวัติถ้าเกิดเป็น tumor อาจจะ2-3 เดือนอะไรต่างๆใช่ไหมครับ แต่ว่าของ infection เนี่ยบางที1ถึง2สัปดาห์3สัปดาห์4สัปดาห์ ใช่ไหมมันจะต่างกันนิดนึงคือเรื่องของระยะเวลาในการเกิด เพราะฉะนั้นไอ้ซักประวัติเนี่ย timing duration เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกที่สำคัญที่สุดในเรื่องของระยะเวลา อันที่สองก็คือเรื่องของการตรวจร่างกาย ตรวจร่างกายเนี่ย ถ้าเกิดเป็น tumor ก็เป็น mass เป็น painful mass infection ก็อ่านน้องอาจจะเห็น sinus tract drainage อาจจะมีหนองออกมาคลำได้ cystic consistency ต่างๆนะเกิดขึ้นนะ ลองมาดูกัน วันนี้ content นะก็เรื่อง etiology ต่างๆนะ type infection ส่วนใหญ่เนี่ย route ของ infection เนี่ยมักจะเกิดก็คือเป็น direct inoculation เข้าไปเนาะก็คือเช่นถ้าเกิดเป็นแผล open fracture ใช่ไหมคนไข้มาเป็น open fracture ก็คือ definition ของ open fracture คืออะไร ก็คือมี external environment มี communicate กับแผล หรือว่ามี fracture ตรงตำแหน่งนั้นๆ เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสจะ introduce infection เข้าไปก็สูง อันที่ 2 คือการทำ procedure การทำหัตถการต่างๆ เกิดขึ้น ถ้าเกิดเราทำ sterile technique ไม่ดี โอกาสที่ introduce infection เข้าไปตามจุดต่างๆ ก็เยอะ ต่อมาก็คือเรื่องของ hematogenous spread นะ hematogenous spread เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักเกิดในคนไข้กรณีที่มี sepsis พอ sepsis เสร็จปุ๊บพ้นจาก sepsis คนไข้กลายเป็นมี infection ที่เข่า infection ที่ hip infection ที่ spine เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็น hematogenous spread ปัจจัยที่มีผลต่อในเรื่องของ infection นะก็คืออันที่หนึ่งเรื่องของ ปัจจัยในตัวของคนไข้เองเลย patient dependent factors นะก็คือคนไข้เนี่ยสภาวะ nutrition ของคนไข้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง Immunological status ภูมิต้านทานของคนไข้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ ถ้าเกิดว่าคนไข้เคสเนี่ยเป็นเคสที่จำเป็นต้องผ่าตัดนะพอผ่าตัดมันก็ขึ้นอยู่กับ surgeon ละสมมติถ้าเกิดไปผ่าตัด surgeon factor เช่น 1 การทำ skin preparation เป็นไงบ้าง ปกตินี้การทำ skin preparation นี่จะไม่มีการ shave แล้วนะ ถ้าเกิดจะ shave หรือว่าจะอะไรจริงๆเนี่ย เขาเรียกเป็น clipping มากกว่า ส่วนใหญ่ก็ทำเมื่ออยู่ในห้องผ่าถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเขาจะทำในห้องผ่าตัดเขาไม่ได้มา shave ตรงข้างนอก ว่าเวลาน้อง shave skin โกนขนออกไปปุ๊บเนี่ยมันเกิด abrasion แล้วเวลาไอเชื้อโรคต่างๆเวลามันอยู่เนี่ยมันอยู่ตรง hair follicle แล้วทำให้มันมีไอระยะ incubation ต่างๆ ก็ทำให้เวลาน้องผ่าตัดมีโอกาสinfection ก็จะสูงขึ้นตามมา ถ้าเกิดจริงๆจะทำอย่างมากก็คือให้เขา clean skin ที่วอร์ดกันนั่นเอง ถ้า shave อะไรต่างๆหรือว่าจะไปทำก็ทำเมื่อจะลงมีดแค่นั้น Operating room environment สภาวะแวดล้อมของห้องผ่าตัดเป็นยังไงบ้างนะส่วนใหญ่ต้องมี 1 จำกัดการเข้าออกนะมี laminar airflow เป็น positive pressure ต่างๆนะครับ แล้วก็ปัจจุบันที่ทำให้ era ของการ infection ในยุคปัจจุบันเนี่ยลดลงไปอย่างค่อนข้างจะมากก็คือการมีการให้ prophylactic antibiotics เกิดขึ้น แล้วต่อมาก็คือเรื่องของ virulence ของ organism ที่จะติดเชื้อ ที่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเวลาเจอคนไข้เนี่ยมีไข้ปวดบวมแดงร้อนเนี่ยทุกคนสามารถให้การวินิจฉัยได้ใช่ไหมว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ infection ในกรณีของเด็กจะมีความแตกต่างในผู้ใหญ่ ในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้บอกหรอกว่ามีไข้นะมีอะไรนะ ส่วนใหญ่ในเด็กนี้มักจะเบื่ออาหารดิ้นทุรนทุราย หรือว่าไม่ยอมเดิน หรือว่าไม่ยอมใช้งาน extremity ข้างที่มี infection อันนี้ต้องใช้การสังเกตด้วย แต่ว่า general symptom เนี่ย fever นะก็มักจะมีไข้สูง แล้วก็ตรงตำแหน่งที่มี infection ก็จะมี swelling แล้วก็มีการกดเจ็บตรงตำแหน่งนั้นๆ investigation ส่วนใหญ่ที่ทำนะ CBC ESR CRP ส่วนใหญ่เนี่ย CBC ก็หวังเห็นมีลักษณะของ leukocytosis เกิดขึ้น ESR กับ CRP ก็หวังว่ามันจะสูง แต่ว่า ESR ก็ false positive ในกรณีที่มี inflammation ทั่วไป หรือในคนไข้ที่เป็น gouty arthritis ก็มี ESR สูง คนไข้ที่เป็น SLE ก็มี ESR สูงนั่นมันจะค่อนข้างจะ non specific แต่ว่าถ้าเกิดว่าซักประวัติตัวร่างกายชัดเจน แล้วก็มี CBC ESR CRP 3 ตัวนี้ขึ้นสูงเนี่ย ทั้ง sensitivity กับ specificity เนี่ยค่อนข้างจะสูงนะที่ในเรื่องของ infection ความแตกต่างระหว่าง ESR กับ CRP เนี่ยคืออะไร ESR นะฮะ ส่วนใหญ่ ESR เนี่ยก็คือ จะมีการขึ้น peak เนี่ยขึ้นสูง นะ ESR เนี่ยจะมีการ ขึ้นเมื่อมี infection หลังจากนั้นปุ๊บมันจะใช้ระยะเวลาในการค่อนข้างนานกว่าที่จะลงสู่ในระดับปกติ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น CRP เนี่ย CRP ขึ้นปุ๊บเนี่ย พอเราให้การ treatment ที่ได้ผลเนี่ยมักจะลดลงอย่างรวดเร็ว นั้นตัวส่วนใหญ่เนี่ยเวลา follow up คนไข้เนี่ยมักจะใช้ CRP ในการ follow up คนไข้มากกว่า ESR ว่า infection subside ยัง แต่ว่าก่อนที่จะใช้ lab ในการ follow up คนไข้เนี่ยมันก็คือ clinical คนไข้แหละถ้าเกิดว่าคนไข้ที่เป็น infection เนี่ยเรารักษาแล้วเนี่ยหนึ่งไข้ลงสองคนไข้ปวดน้อยลงเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าการรักษาของเราเนี่ยน่าจะได้ผล การวินิจฉัยคนไข้ที่เป็นเรื่อง infection เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย plain film ก็จะช่วยในการ diagnosis ได้นะครับ ซักประวัติตรวจร่างกายและ plain film plain film เนี่ย ถ้าเกิดเป็น acute osteomyelitis เนี่ยเราจะไม่เห็นลักษณะ destruction ของ bone ใน early นะ เช่นเป็นมา 3 วัน 4 วัน 5 วันเนี่ยจะไม่ค่อยเห็น มันจะมีแค่ soft tissue swelling แค่นั้นเองที่เห็นเป็นเงา shadow ที่เห็นจาก X-ray บางครั้งถ้าเกิดว่าเราไปสงสัยเป็น septic joint อาจจะมีลักษณะของ joint space narrowing หรือว่าเป็น joint space widening narrowing ก็คือในกรณีที่มีการ destruction ของ cartilage เยอะๆ มีการ destruction ของ subchondral bone แต่ถ้าเกิดสมมติว่า widening เนี่ยแสดงว่าบางครั้งเนี่ยใน phase นั้นเนี่ยมันมี effusion มีน้ำมี joint fluid เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วต่อมาอาจจะเห็นคาดว่าเอ็กซเรย์ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นมากกว่า 7-10 วัน หรือว่ามี bone destruction มากกว่า 30%ส่วนมากกว่า 30%ถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากเอ็กซเรย์เกิดขึ้น การทำ CT ปัจจุบันทำน้อยลงนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่ clinical diagnosis ชัดเจนก็จะช่วยได้ ปัจจุบันการดู soft tissue ที่ดีกว่าก็คือการทำ MRI นะฮะ radionuclide scanning bone scan ก็ทำน้อยลงนะในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเนี่ยมี investigation ที่ดีกว่าคือการทำ MRI นะครับ culture เป็นสิ่งจำเป็น วัตถุประสงค์ของการ culture คือ 1 ระบุเชื้อ อันที่ 2 คือดูเรื่องของ antibiotic susceptibility ต่อเชื้อนั้นๆนะนั้นการ culture เป็นสิ่งจำเป็นทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเวลาเจอคนไข้เคสหนึ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสมมติว่าเราสงสัยว่าเป็น infection หรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดเป็น soft tissue เนี่ยบางครั้งบอกยากเนาะเคสที่มีประวัติเอ๊ะเป็นมาประมาณ2เดือนละ นะมีลักษณะเป็น soft tissue infection หรือเปล่ายังไม่รู้ว่าเป็น mass นะเป็น mass สงสัยคลำได้เป็น cystic consistency เคสนี้เขาส่งทำเป็น CT scan ความแตกต่างระหว่าง CT scan คือ bone น้องจะเห็นสีขาวนะแต่ MRI ถ้าเกิดว่า bone จะเป็นสีดำนะอันนี้ก็คือเป็น CT scan และอีกอย่าง CT scan กับ MRI ที่จะแตกต่างกันก็คือว่า detail รายละเอียดของพวก soft tissue น้องจะเห็น plane เห็นอะไรต่างๆได้ชัดเจนใน MRI แต่ใน CT เนี่ยจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เคสนี้ก็ทำ CT ก็เหมือนลักษณะเป็น abscess นะฮะเคสนี้ก็เป็น drain ออกมาก็เป็นหนองเป็น abscess นะ คือบางครั้งเนี่ยการ investigation จะช่วยบอกได้นะว่าเอ๊ะอันนี้จะเป็น soft tissue tumor หรือว่าจะเป็นหนองนะอันนี้ก็เหมือนกันเป็น mass ตรงนี้บวมแดงร้อนเหมือนกันนะอันนี้ก็ทำ MRI นะฮะ MRI ก็เห็น mass นะ ในตำแหน่งของกล้ามเนื้อ intramuscular mass เกิดขึ้นเจาะมาก็กลายเคสนี้ก็กลายเป็น TB tuberculosis in soft tissue อันนี้คือเรื่องของ soft tissue infection เรื่องหนึ่ง ต่อมาคือเรื่องของ osteomyelitis นะ osteomyelitis definition คืออะไร คือภาวะที่มีการอักเสบนะ inflammation ของกระดูก ซึ่งสาเหตุเกิดจากการติดเชื้อ เกิดจาก organism นะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตำแหน่งที่พบบ่อยที่สุดในการติดเชื้อของ osteomyelitis คือตำแหน่งไหนเอ่ย metaphysis เพราะ metaphysis ทำไมถึงเป็น metaphysis เพราะตำแหน่งของ metaphysis เป็นตำแหน่งที่เป็น end on ของ artery ใช่ไหมฮะนั้นเวลามีเชื้อมีอะไรต่างๆ ก็เป็น lodge อยู่ตรงบริเวณของ metaphysis ก็ทำให้เกิดมีการเจริญเติบโตของ organism ต่างๆได้นะนั้นตำแหน่ง metaphysis เป็นตำแหน่งที่เกิดการติดเชื้อนะ และส่วนใหญ่อันนี้คือในกรณีที่เป็น hematogenous spread นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น direct inoculation ไม่ว่าจะเป็น open fracture อะไรต่างๆก็คือเป็น direct in เชื้อเข้าไปอยู่แล้วนะครับ อันนี้พี่กำลังพูดถึงเรื่องของ hematogenous spread นะ duration นะส่วนใหญ่ classification เนี่ยเราจะใช้หนึ่งเรื่องของ duration เนี่ยเป็นตัวแบ่งเช่น acute subacute แล้วก็ chronic แล้วก็ mechanism of infection เป็น hematogenous spread หรือว่าเป็น direct inoculation เข้าไป ถ้าเกิดเป็น acute hematogenous spread osteomyelitis เนี่ยพวกนี้อาจจะมี bacteremia มี septicemia นะแล้วก็มักจะไปติดที่บริเวณของ metaphysis ของ long bone ส่วนใหญ่เนี่ยอายุเนี่ยมักจะถ้าเกิดอายุน้อยกว่า 2 ปีเนี่ยตัวของ epiphysis นะกับตัว metaphysis เนี่ยจะมีเส้นเลือดเส้นเดียวกันที่ไปเลี้ยงที่ metaphysis ด้วยแล้ว cross ข้ามไปเลี้ยงที่ epiphysis ด้วย เพราะฉะนั้นในเด็กอายุน้อยกว่า 2 ปีเนี่ย เพราะเนื่องจากมันมี common blood supply เนี่ยเพราะฉะนั้นเด็กที่เกิด osteomyelitis เนี่ยมีโอกาส chance สูงที่จะเกิดเรื่องของ septic arthritis ตามมาด้วย เพราะว่ามันมี cross ของ vessel เข้าไป นะ เชื้อส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าทำ hemoculture เนี่ยจะ positive เนี่ย ประมาณ 50% นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะในตำแหน่งของ metaphysis ที่มีการ infection มีการติดเชื้อเกิดขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างเคสนะ เนี่ย มันอยู่ที่ history แล้วก็ physical exam เลย แค่นี้เด็กเดินกะเผลก แล้วก็ไม่สามารถลง weight ด้านซ้ายได้นะถ้าปวดมากตรงบริเวณใต้เข่านะเวลาตรวจร่างกายก็พบว่ามี warm มี swelling ที่เป็น proximal tibia เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดว่าเราดูเอ็กซเรย์นะถ้าเกิดเราไม่ซักประวัติมาดูเอ็กซเรย์มันจะไม่เห็นแต่ถ้าเกิดว่าเราซักประวัติดีๆตรวจร่างกายดีๆ แล้ว pay attention ปุ๊บเนี่ยน้องอาจจะเห็นว่าเออตรงตำแหน่งนี้มันเหมือนกับมี lytic lesion ตรงนี้หรือเปล่า นะตรงนี้นะซึ่งบางครั้งมันต้อง pay attention ดูเยอะนิดนึงเนี่ยมันเหมือนกับมี lytic lesion อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ซักประวัติตรวจร่างกายจะเป็นตัวช่วยได้เยอะ นะอันนี้อีกเคสหนึ่งอีกเคสหนึ่งก็มีเหมือนกับมี lytic lesion อยู่ตรงบริเวณของ metaphysis ตรงนี้เกิดขึ้น นะอันนี้ก็เป็น metaphysis ถามว่าแบบนี้มันจะแตกต่างจากเมื่อวานที่น้องเรียนกับอาจารย์โบราณยังไงบ้าง มันก็คือซักประวัติไง ประวัติตรวจร่างกาย acute 2-3 อาทิตย์ ปวดบวมแดงร้อนมีไข้ อันนี้ก็เป็น osteomyelitis และเคสนี้ยังไม่พอยังเห็นมีลักษณะคล้ายๆเป็น periosteal reaction ขึ้นมาตรงนี้ด้วย เห็นไหมเห็น periosteal reaction ไหมฮะ ตรงนี้ อันนี้เป็น subacute subacute คือไงก็คือว่ามีการ subacute เกิดจาก 2 กระบวนการคืออันที่ 1 คือ low virulence ของเชื้อ เชื้อเนี่ยมี virulence มีความรุนแรงของเชื้อโรคต่ำการที่ 2 คือตัว host เองอ่ะ host คือร่างกายเนี่ยมี defense mechanism ที่ดีนั่นมันทำให้เชื้อเนี่ย loculate อยู่เฉพาะที่ใดที่หนึ่ง ไม่ได้แพร่กระจายไปเยอะ เชื้อก็จะอยู่เฉพาะตรงนี้ นะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ infection ที่ involve เข้าไปใน intramedullary canal แล้วเยอะ พอมี osteolytic เยอะๆเป็นไง กระดูกบางไหมเปราะไหมหักได้ง่ายขึ้นก็เกิด pathologic fracture ได้ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเคสที่มี infection แล้วก็มี periosteal reaction เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเคสหนึ่งที่มี osteomyelitis ที่บริเวณของ proximal femur หลังจากนั้นมี direct เข้าไปใน joint มีการ destruction ของ joint เกิดขึ้น นะ อันนี้เป็นทั้ง septic hip แล้วก็เป็นทั้ง osteomyelitis pathogen ที่พบบ่อยที่สุดเลยนะ ส่วนใหญ่ most common เลยคือ Staph aureus Staph aureus เลย และที่เหลือเนี่ยก็ตามรถที่เหลือเนี่ยคือถ้าเกิดเป็น IV user ก็คือเป็นพวกฉีดยาเข้าเส้น ก็อาจจะพบพวก Pseudomonas มากขึ้นแค่นั้นเอง แต่จริงๆเนี่ย most common คือนั่นก็คือ Staph aureus นะตอนหลังการพบในพวกกลุ่ม beta streptococcus หรือว่า H influenza ลดลงเพราะว่ามีการฉีดวัคซีน นั้นการประเมินนะน้องสำคัญที่สุดคือการซักประวัติพี่จะเน้นเสมอซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็แลบ นะฮะเอ็กซเรย์ปัจจุบันเทคนิเชียนไม่ค่อยทำละ MRI จะมีบทบาทมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสงสัย infection เมื่อไหร่เนี่ยน้องจะต้องทำ aspiration aspiration เพื่ออะไร เอาไปทำอะไรบ้าง aspiration ได้ fluid ออกมาจำนวนหนึ่งละน้องเอาไปทำอะไรบ้าง หนึ่งย้อมแกรม สอง culture cell count นะอย่าลืมนะ cell count เป็นสิ่งสำคัญนะคือถ้าเกิดว่าเป็น septic arthritis เนี่ย cell count เนี่ยถ้าเกิดน้องเขาได้มากกว่า 80,000 แล้วแต่ตำรานะฮะบางตำราอย่างแคมเบลนี่ก็ 80,000 ขึ้นไปเนาะบางตำราก็ 100,000 ขึ้นไป คือถ้าเกิดว่ามากกว่า 80,000 ให้น้องให้ suspect ไว้เสมอว่ามันเป็น infection ที่อยู่ในจอยนะแต่ถ้าเกิดว่าตำแหน่งที่เป็น osteomyelitis เองน้องก็ tap ตรงตำแหน่งของ metaphysis หรือว่าตำแหน่งที่ มีไอ้ fluctuation มากที่สุดนั่นแหละ อย่าลืม culture TB ด้วยย้อม AFB ด้วยเนาะ บางทีเราย้อมแกรมอย่างเดียวต้องดู AFB ด้วยนะครับ หลักในการรักษา treatment เนี่ยที่เหมาะสมก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คือหนึ่งน้องต้อง identify เชื้อให้ได้ก่อน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้องไม่สามารถ identify เชื้อได้ น้องก็ช่วงที่รอก็ให้ appropriate antibiotics appropriate antibiotics ในระยะแรกก็คือเป็น empirical antibiotics ใช่ไหม empirical เรามีหลักการในการให้ยังไงบ้างหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็น bone and joint infection เนี่ยเราจะให้ high dose เนาะ dose ที่ให้ก็เหมือนกับ dose ที่ให้รักษาในกรณีที่เป็น sepsis อันที่สองให้เป็น IV form อันที่ 3 คือ duration ที่ให้เนี่ยอย่างน้อย 4-6 สัปดาห์ นะอันนี้คือ appropriate antibiotics สมมติว่าให้ยาไปแล้วผล culture ออกมาบอกว่า เชื้อเนี่ยเป็นเชื้อนี้แล้วก็ sens แต่ยาตัวเนี้ยน้องจะเปลี่ยนยาไหม จะเปลี่ยนยาไหมการจะเปลี่ยนยาหรือไม่เปลี่ยน antibiotics เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ response ของคนไข้ก่อนสมมติเราให้ยาไปแล้วคนไข้ response ดีไข้ลงแลบดีขึ้น แต่ว่าเขาไอผล culture ออกมาว่า sens ยาตัวนี้น้องจะเปลี่ยนยาไหม ไม่ต้องเปลี่ยนนะเพราะคนไข้ response ดีเราดู clinical คนไข้เป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้ clinical response ไม่ดีเลยเลย แต่ว่าเขาเจอกลับมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องเปลี่ยนตาม sens ที่เราให้ ถูกปะ สมมติว่าเราให้เป็น empirical antibiotics ไปแล้ว เช่นให้เป็น cefazolin ให้เป็นในกลุ่ม aminoglycoside ปุ๊บคนไข้ response ดีเลย แต่ว่าผล culture เนี่ยกลับมาบอกว่าเนี่ยคนไข้ response ดีต่อยากลุ่ม fourth generation cephalosporin นะ แบบนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยน เพราะว่าคนไข้ response ดีอยู่แล้ว แต่กรณีว่าเราให้ยาแล้วคนไข้ response ไม่ค่อยดียังมีหนองมีอะไรเยอะอยู่ แต่ว่าเขาเจอกลับมาเนี่ย sens ยาตัวนี้อาจจะเป็นต้องเปลี่ยน antibiotics แต่หลักการสำคัญที่สุดในการรักษา osteomyelitis เนี่ยนอกจาก antibiotics แล้วเนี่ยอันที่2คือการทำ surgical treatment เป็นสิ่งสำคัญ การทำ surgical treatment ก็คือการทำ debridement ก็คือ 1 ก็คือ ชำระล้างก็คือล้าง flush พวกหนอง debris ต่างๆ drain หนองออกให้หมด อันที่ 2 remove dead tissue ไม่ว่าจะเป็น muscle หรือว่าเป็นพวก abscess หรือว่าเป็น wall ของ abscess อะไรต่างๆ ออกให้หมดนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ general care คนไข้ก็คือ IV support เรื่อง nutrition และสิ่งสำคัญที่สุดคือการ prevent เรื่องของ deformity ที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าอย่างพวกนี้บางครั้งมี pain ก็จะงอเข่างอสะโพกอะไรต่างๆ ก็อาจจะทำให้เกิดมี deformity ต่างๆ เกิดขึ้นตามมาได้ นะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างคนไข้ที่เป็น subacute hematogenous ก็คืออย่างที่พี่บอกจะ low virulence ของเชื้อแล้วก็ host มี defense mechanism ที่ดี อันนี้ก็เป็นที่บริเวณของ femoral neck นะอันนี้ก็เป็น abscess ตัวอย่าง ถ้าเกิดกรณีเป็น chronic osteomyelitis เป็นไงบ้าง ถ้าเกิดคนไข้ที่ turn เป็น chronic osteomyelitis เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเกิดจาก acute แล้วก็ turn เป็นนานมากกว่า 6 สัปดาห์ขึ้นไป นะ เพราะฉะนั้นพอเป็น chronic osteomyelitis มันจะมีศัพท์ต่างๆ ตามมาคำว่า sequestrum sequestrum เนี่ยก็คืออะไร เป็น dead bone ที่เกิดมี infected dead bone เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็พวกนี้จะมี sinus chronic sinus drainage ออกจากแผลตลอดเวลา พวกนี้ถ้าเกิดว่าเป็น chronic osteomyelitis นานๆนานๆ10 ปีเนี่ย พวกนี้มีโอกาสจะ turn เป็น squamous cell CA ได้ นะ หลักในการรักษา chronic osteomyelitis คืออันที่หนึ่งหลักเหมือนคล้ายๆกับ acute อันที่หนึ่งก็คือ appropriate antibiotics แต่ว่าจะต้องพูดเรื่องของ surgical treatment เนี่ยตามมา surgical treatment ตามมาคือ 1 remove dead bone อันที่ 2 คือการทำ reconstruction reconstruction ก็คือการทำ reconstruction ในเรื่องของ bone และ and soft tissue นะอันนี้เป็น principle ที่น้องรู้ไว้แค่นี้พอละ น้องไม่ต้องรู้รายละเอียดมากที่ว่าจะทำอะไรยังไง เพราะว่าอันนี้มันจะ deep กว่านั้นนะครับ สำหรับ chronic osteomyelitis เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาน้องตรวจร่างกายเนี่ยนะ เวลาตรวจปุ๊บเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจาก acute เนาะคือ chronic เป็นมานานใช่ไหมพวกนี้จะมี fibrous tissue อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะจะมี contraction ของเรื่องของ skin ของ scar ของแผลต่างๆตรงนั้นค่อนข้างเยอะ นะนั้นการประเมินเนี่ยก็ต้องประเมินดูว่าเรื่องของ neurovascular status ของ limb นั้นเป็นไงบ้าง ตัวของ bone เนี่ยมี dead bone เนี่ยมากน้อยขนาดไหนบ้างนะฮะ ส่วนใหญ่ chronic osteomyelitis นะมันก็จะมีลักษณะของ destruction แล้วก็มี sequestrum เกิดขึ้นนะอย่างเคสเนี่ยตอนแรกก็เป็น acute ตอนหลังก็อาจจะ turn ไปเป็น chronic osteomyelitis ได้นะครับมี dead bone เนี่ยอันนี้ก็จาก acute ก็ turn ไปเป็น chronic มีโพรงมี cloaca มี sinus drainage มีหนองไหลออกมาตลอดเวลา นะพวกนี้ก็ turn ไปเป็น chronic ก็คือหลังจากที่มี chronic infection อยู่นานๆปุ๊บมันก็จะมี sinus drainage ออกจากแผล นะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เป็น sequestrum ทั้งหมดเลยเป็น dead bone ทั้งหมดเลยขาวๆตรงนี้นะ ทั้งแท่งเลย เป็น dead bone การรักษาอย่างที่พี่บอกแล้วว่า หลักการที่สำคัญที่สุดก็คือ 1 ก็คือเรื่องของ eradication ของ infection โดยการทำ debridement remove dead tissue ออกให้หมด แล้วก็สร้างสภาวะแวดล้อมต่างๆเนี่ยให้ดี นะครับ sequestrectomy ตัด dead bone ออก แล้วก็ resection ของ scar tissue แล้วก็ infected dead bone ออกทั้งหมด หลังจากนั้นให้ IV antibiotics พอทุกอย่าง subside แล้วก็มาพิจารณาในเรื่องการทำ reconstruction ไม่ว่าจะเป็น bony หรือว่าเป็น soft tissue reconstruction ในกรณีที่เกิดเป็น septic arthritis นะ septic นี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็น hematogenous spread หรือว่าเราเกิดจากการทำ septic techniques ก็คือว่าเราฉีดยาในสภาวะที่มันไม่สะอาดเพียงพอเนี่ยก็อาจจะ introduce infection เข้าไปใน joint ได้นะครับ เชื้อส่วนใหญ่ก็เป็น Staph aureus เหมือนกันนะ อันนี้ตัวอย่างเคสนะฮะ น้องจะเห็นว่า คนไข้มี hip pain ด้านซ้าย น้องจะเห็นมีลักษณะ widening ของ joint space ตรงนี้เกิดขึ้นแสดงว่ามันมี effusion เนี่ยของ joint เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะ ดูรูปเห็นไหม อันนี้ joint space ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้มี widening ของ joint space เนี่ยแสดงว่ามี effusion เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ อายุมากแล้วมี hip pain hip pain เนี่ยส่วนใหญ่เวลาถ้าเกิดน้องดู บริเวณ hip X-ray เนี่ยนะเวลาดู X-ray จากในท่า hip เนี่ยให้น้องเทียบกันสองข้างเสมอนะครับนะตรวจร่างกายเนี่ยจะชัดเจนเลยว่าคนไข้มี limit motion ของด้านขวา แค่น้องบิด internal rotate คนไข้จะเจ็บเยอะนะพอเจ็บเยอะปุ๊บเนี่ยให้ suspect ว่าเอ๊ะมันมี lesion ว่าพอ X-ray มาปุ๊บเนี่ยเวลาน้องดูเนี่ยน้องจะเห็นไหมให้ดูไอ้ medial joint space ทางด้านนี้เป็นไงบ้าง อันนี้ medial joint space นี่ดูโอเคใช่ไหม ดูตรงนี้เป็นไง เริ่มแคบลงไหมต่างกันไหม ไอ้ superior joint space ตรงนี้เป็นไงบ้าง ภาพนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่เนาะ ภาพนี้อ่ะน้องดูนี่ superior joint space เป็นไงบ้าง กว้างนะ medial joint space เป็นไงบ้าง อันนี้ medial joint space หายไปเลยนะเพราะหัวมันทะลุเข้ามาข้างในแล้ว แล้วก็อันนี้ superior joint space ก็แคบลง พอปล่อยไปปุ๊บมันก็ destruction ไปหมดเลย นะ อันนี้เห็นชัดไหม อันนี้ superior joint space เป็นไงบ้าง medial joint space เป็นไงบ้าง อันนี้แคบลงใช่ไหมอันนี้เสียไปละอันนี้ไม่พอน้องเห็นมี irregularity ของ range ของ acetabulum มีการ destruction ของ acetabulum ด้วยนะ อันนี้ก็เป็น hip infection นะ ส่วน infection เนี่ยจะมีไอ้ลักษณะ joint space เนี่ย narrowing เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ในเด็กนี่อาจจะมี effusion มีอะไรเนี่ย เพราะในเด็กนี่แคปซูลยืดได้ดีไงนั้น stretching ได้เยอะ แต่ในผู้ใหญ่เนี่ยแคปซูลค่อนข้างจะแข็ง อีกเคสหนึ่งนะบางทีเจอพวกแปลกๆอายุมากๆเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันมี shoulder pain ตอนนั้นมาทำ MRI โอ้โห มีลักษณะคล้ายๆเป็นแบบ bursitis มี infection เต็มไปหมดเลย เคสนี้ก็เป็น chronic granulomatous เป็น TB อีกเคสหนึ่งที่จะเจอได้คือบางทีเจอที่ sternoclavicular joint นะ หาเป็นก้อนหนึ่งก้อนนูนๆนะพอก้อนนูนๆเสร็จปุ๊บเอ็กซเรย์มากเอ็กซเรย์ธรรมดามักจะไม่ค่อยเห็นอะไรผิดปกติมากนัก ทำ CT เห็นมีลักษณะของเงาของ soft tissue ตรงนี้ เคสนี้ก็biopsy ออกมาก็เป็น TB เหมือนกัน นะงั้นเวลาเราเจอเคสต่างๆพวกนี้การ diagnosis เนี่ยน้องจะต้อง aspiration นะแล้วย้อม gram stain culture cell count บางครั้งอาจจะต้องดูคริสตัลเลยว่ามีหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเซลล์มากกว่า 80,000 ก็ให้สงสัยว่าเป็น infectious arthritis หลักการรักษานะอย่างที่บอกนะ ก็ต้อง adequate drainage antibiotic ที่เหมาะสม แล้วสำคัญถ้าเกิดว่าเป็น septic arthritis เนี่ยตัวของ joint เองเนี่ยนะ น้องอาจจะต้อง immobilization ไว้ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ immobilization ไว้ในท่าที่เหมาะสมเนี่ยมันจะเกิด deformity โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นที่บริเวณเข่าเนี่ยอาจจะเกิด flexion deformity ค่อนข้างเยอะของเข่า และ hip ก็เกิด flexion deformity ของ hip ตามมาได้ นะเพราะฉะนั้นหลักการส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ orthopedics ก็อาจจะต้องมาดูเรื่องของ restore normal joint function นะอาจจะใช้ splint นะแล้วก็การฝึก muscle exercise นะครับ โอเคของพี่ก็จบแล้ววันนี้เรื่อง bone infection มีอะไรสงสัยไหมครับ ถ้าไม่มีโอเคเนาะ จบแล้วตรงนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราทำ health promotion ต่อ ไอ้มานิดวันนี้ของไอ้ขอบคุณมากๆนะ